สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เวฟ 110i สวยๆครับ สตาร์ทมือ จดทะเบียนปี 61 ราคา 33,900 บาทครับ ดาวอยู่ที่ 8,900 บาทคันนี้ สวยแจ่มวิ่งดีมากคันนี้ รถเดิมนะ แต่งเฉพาะภายนอกลงล้อจัดทรงอย่างเดียวนะครับ หัวเครื่องเดิมๆแห้งๆ นี่ดูเลย ฝากันร้อนอากนะ จัดทรงให้สวยงามเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ 33,900 บาทนี้ทะเบียนพรบต่อให้ครบเลยนะครับ รวมโอนให้ด้วย รับประกันตัวเครื่องให้ด้วย 2 เดือนครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ จิ้ม โอ้โห แจมแจม เดี๋ยวให้ดู คันนี้จดทะเบียนปี ป้ายสีเกต ปี 61 ครับ ปี 2018 รถมือเดียวเลยนะนี่ลำดับที่ 1 ครับ 33,900 บาท ดาวอยู่ที่ 8,900 บาทครับ แต่งจัดทรงโหลดพองามครับ ท่อไม่ลั่นจ่าไม่จับแน่นอนคันนี้ หาใช้งานไม่ผิดหวังครับ ปี 61 สนใจแอดไลน์มาเบอร์ 0846005813 813 นะครับ แวะมาดูทดลองขับก่อนได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ใครชอบสไตล์แต่งท่อไม่ลั่นคันนี้จัดเลยครับ แต่งแค่ภายนอกนะ ได้ตัวสตาร์ทมือด้วย รถก็ปีสูงปี 61 ครับ ยังไงก็แวะมาดูรถของจริงลองขับได้เลย ไม่ผิดหวังครับ